สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ในวิชางานออกแบบกราฟิก ด้วยการสอนในรูปแบบออนไลน์นะครูร่มไทรก็จะมาทำการสอนวิธีการสร้างโปสเตอร์โฆษณาสินค้านะครับ โดยใช้หลักและทฤษฎีนะที่เราได้ศึกษาไปก่อนหน้านี้ มาสร้างเป็นชิ้นงานโดยใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ อุปกรณ์ใกล้ตัวเนาะเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ไม่สามารถมาเรียนในโรงเรียนได้นะครับในกรณีนี้เราก็จะกลับมาใช้แอป canva นะครับแอปเดิมที่ครูเคยแนะนำให้พวกเราลองใช้ก่อนหน้านี้ แต่จะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นด้วยการสร้างเป็นสินค้าที่เราเนี่ยออกแบบด้วยตัวเองนะวันนี้นะครับมีขั้นตอนกระบวนการอย่างไรบ้างนะเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับอย่างที่คนรู้นะครับว่าแอป canva เนี่ยเป็นแอปในการสร้างโปสเตอร์ได้หลากหลายรูปแบบอยู่แล้ว มีทั้งการแทรกพื้นหลังในโปรแกรม หรือการแทรกรูปภาพที่หามาได้จากในอินเทอร์เน็ตนะหรือจากกล้องถ่ายภาพของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ยากเลยในการสร้างนะครับลำดับการทำงานนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้ครับเริ่มแรกนะครับเริ่มแรกเราจะต้องไปทำการหาสินค้าที่เราอยากจะโฆษณาซะก่อน สมมุติว่าวันนี้นะครับครูร่มไทรให้นักเรียนทุกคนโฆษณาปากกาอ่าปากกาอะไรก็ได้นะแต่ตรงนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องทำสินค้าเป็นปากกาเหมือนครูร่มไทรนะอาจจะเป็นสินค้าอย่างอื่นก็ได้เช่นกันนะอันนี้เป็นการสาธิตยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ สมมุติว่าครูต้องการที่จะโฆษณาปากกาด้ามนี้นะครับขอยืมภาพจากเน็ตนั่นแหละครูก็ทำการดาวน์โหลดรูปภาพรูปนี้มาเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือเลยอ่าจากนั้นนะครับโปสเตอร์ชิ้นนี้นะมีสิ่งพิเศษอยู่หนึ่งอย่างคือเราจะมีพรีเซนเตอร์นะครับซึ่งพรีเซนเตอร์นั้นก็ไม่ใช่ใครครับ รูปภาพของเราเองนั่นเองนะเราจะได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้ากันในวันนี้นะครับโดยการออกแบบจากมือเราล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครูเชื่อว่าหลายคนมีรูปอยู่ใน Facebook นะมีรูปอยู่ในกล้องโทรศัพท์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ยากนะครับอ่าไม่ยากไม่ยาก ขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าไปตกแต่งรูปภาพในโปรแกรมเลยนะอ่าเราก็เข้ามาในแอป canva นะครับ จากนั้นทำการกดปุ่มบวกตรงนี้อ่าเพื่อทำการหารูปแบบโปสเตอร์ที่เราต้องการนะครับโปสเตอร์โฆษณาวันนี้มันจะมีทั้งแบบโปสเตอร์แนวตั้ง แล้วก็โปสเตอร์แนวนอนนะครับ มีโปสเตอร์แนวนอนด้วยเนี่ยมันจะเขียนอยู่โปสเตอร์แนวนอนนะในตรงนี้นะครับให้เราเริ่มด้วยการสร้างโปสเตอร์เป็นแนวนอนก่อน อ่าเป็นแนวนอนเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะเขาจะแนะนำว่าอ่าต้องการที่จะใช้พื้นหลังแบบไหน จะหา pattern จากในโปรแกรมดีไหมนะครับ ก็จะเห็นว่ามีพื้นหลังสวยๆนะเต็มไปหมดเลย ในกรณีนี้เราอาจจะใช้พื้นหลังที่อยู่ในโปรแกรม หรือใช้พื้นหลังที่มีในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะในกรณีนี้นะครับง่ายนะครับนะเราต้องสร้างความง่ายให้กับงานของเราครูจะใช้พื้นหลังที่มีในโปรแกรมเลยนะใช้พื้นหลังที่มีในโปรแกรมเลยนะครับ เช่นครูต้องการใช้พื้นหลังอันนี้อ่าได้มาละนะครับ ต่อไปก็คือการไปเพิ่มรูปภาพนะที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นตรงนี้อาจจะมีองค์ประกอบบางอย่างที่เราไม่ต้องการนะ อันเนี้ยให้เราเนี่ยทำการลบทิ้งนะครับ เราจะโฆษณาปากกาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราก็ต้องทำการลบองค์ประกอบต่างๆ ที่เราไม่ต้องการทิ้งไปก่อนนะครับ นี่กดลบไปเลย ลบไปได้พื้นหลังเปล่าๆมาละ ขั้นตอนต่อไปก็คือการไปแทรกวัตถุที่เราต้องการนะครับ ในตรงนี้เนี่ยนะให้เราไปทำการแตะที่ปุ่มอัปโหลด นี่อัปโหลดอยู่ตรงนี้ปุ๊บอ่าเราจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีปุ่มอัปโหลดสื่อนะ ตรงนี้หน้าจอจะเห็นว่าครูเนี่ยมีการแอบแทรกรูปภาพปากกาไว้แล้วนะครับ เพราะครูได้ตัดไว้ก่อนหน้านี้เนาะอ่านะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ วิธีการตัดปากกาให้เราไปเข้าที่เว็บนี้เลยครับ remove บี จี เว็บเดิมนะเว็บเดิมอ่ากดค้นหาไป จากนั้นนะครับเข้าไปที่เว็บ remove background เพื่อที่จะทำการอัปโหลดรูปภาพนี้ลงไป ปากกาของเรานั่นเองนะครับ อัปโหลดรูปปากกาลงไปเลยปุ๊บอ่าทีละรูปก่อน ปากกานะครับก็จะใช้เวลาในการตัดแค่ระยะหนึ่งแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยได้ละเรียบร้อยปากกาที่ไม่มีพื้นหลังนะเว็บนี้ค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกได้เยอะเลย แต่สังเกตว่ามันจะมีข้อแตกต่างอยู่ก็คือดาวน์โหลด เอช ดี นะครับดาวน์โหลดภาพความละเอียดสูงนะจะไม่สามารถกดดาวน์โหลดได้ ถึงกดโหลดได้ก็จะเสียค่าใช้จ่ายครับเดือนละสามร้อยกว่านะสามร้อยกว่าบาทเลยเคยลองใช้ทีหนึ่งละ ตรงนี้ให้เรากดปุ่มดาวน์โหลดด้านซ้ายไปครับดาวน์โหลดธรรมดาปุ๊บอ่ากดดาวน์โหลดธรรมดาไปก่อนนะ จากนั้นนะครับต่อไปก็คือรูปภาพของเราเองกดปุ่มนี้เลยครับ Upload Image ในกรณีนี้ครูเตรียมรูปภาพไว้ละนะแต่เราจะไปค้นหารูปภาพในโทรศัพท์ของเราเนี่ยใช้รูปอะไรก็แล้วแต่เราเลยครูใช้รูปภาพนี้แหละครับพรีเซนเตอร์แต่งตัวเรียบร้อยดูภูมิฐานนะโปรแกรมมันก็จะทำการตัดพื้นหลังออกไปให้เช่นเดิมเลยกดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้เราได้วัตถุดิบครบเรียบร้อยแล้วทั้งปากกาและพรีเซนเตอร์ต่อไปก็คือการไปแทรกวัตถุต่างๆในโปรแกรมนี้นะครับ โดยการกดที่ปุ่มอัปโหลดสื่อตรงนี้ปึ๊บ อ่ามันก็จะแสดงให้เราเห็นแล้วแหละว่ามีวัตถุที่ตัดงานเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งปากกา เนี่ยแล้วก็ทั้งรูปพรีเซนเตอร์ก็คือรูปเราเองนะครับอ่าเอารูปพรีเซนเตอร์ลงก่อนปุ๊บ มันก็จะอัปโหลดลงไปฟึบอ่าเสร็จเรียบร้อยนะต่อไปก็สินค้าของเราครับปากกา กดปากกาลงไปวืด น่ามาเรียบร้อยวันนี้จะ ง่ายหน่อยนะครับจะเล็กๆน้อยๆใช้องค์ประกอบแค่สองอย่างนะใครที่ดูขั้นตอนไม่ทันเนี่ยก็จะดีหน่อยที่สามารถกลับมาดูวิดีโอย้อนหลังได้ไง อ่าโอเคพอเราทำการอัปโหลดรูปภาพพรีเซนเตอร์ลงไปแล้ว นะครับเราก็ติ๊กที่รูปพรีเซนเตอร์เพื่อแทรกรูปภาพเราลงไป นี่แบบนี้นี่ แล้วก็ต่อไปก็อย่างที่รู้กันนะครับปากกาครับวันนี้เราจะโฆษณาปากกาปากกาด้ามนี้เราก็สามารถหมุนได้นะครับโดยการแตะที่วงกลมตรงนี้นะแล้วก็หมุนได้เลยว่าจะหมุนไปทางทิศทางไหนนี่จัดวางให้มันดูดีนิดนึงเพิ่มขนาดนะครับลากจากมุมได้เพื่อเพิ่มขนาดปากกานั่นเอง โอเคต่อไปก็คือให้เรานะครับแทรกข้อความสักเล็กน้อยนะแทรกเป็นข้อความหรือว่าตุ๊กตุนตุ๊กตูนอะไรก็ได้นะครับองค์ประกอบดอกมุ้งดอกไม้อะไรพวกนี้กดที่ปุ่มบวกครับ จากนั้นเลือกเป็นข้อความฟึบ อ่ามันจะมีแพทเทิร์นหัวข้อให้เราทำการเลือกใช้อ่าเราก็เลือกอันที่ไม่ต้องมีข้อความอะไรเยอะมากนะครับรูปแบบข้อความวางสวยๆเอาไว้อยู่แล้ว อ่ะเอานี้ละกันง่ายๆครับหัวเรื่องเนี่ยนะเพิ่มหัวเรื่องเนี่ยง่ายสุดนะครับ กดไปเลย ชื่อของมันชื่อโปสเตอร์ควรจะเป็นสิ่งที่เห็นชัด พิมพ์ว่าอ่ะปากกา ที่ทุกคน เอางี้ดีกว่าครับงานนี้จะได้เป็นเอกลักษณ์นะให้เราทำการพิมพ์เป็นสโลแกนว่าปากกาที่ตามด้วยชื่อของเรา นะชื่อของเรานะครับอย่างเช่นครูจะทำการโฆษณาสโลแกนว่าปากกาที่ ครู ร่มไทร เลือกใช้ อ๋อดูเท่เลยพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด ปากกาที่ครูร่มไทรเลือกใช้นะครับอ่าโอเคปรับขนาดสักเล็กน้อย โอเค อ่ากล่องข้อความตรงนี้ก็ต้องมีการแบบปรับขยับอะไรสักเล็กน้อยนะครับถ้ามันเล็กไปก็ยืดได้นะถ้ามันใหญ่ไปก็ ลดขนาดลงมาได้ นะครับลดขนาดลงมาได้เลย อาจจะมี การขยับข้อความบ้างเล็กน้อยนะครับแบ่งบรรทัดนะเพื่อให้การจัดวางมันดูสละสลวยสวยงาม อ่าโอเคเนี่ยประมาณนี้ เราก็ปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการเลยครับ อ่าต่อไปก็คือเออ การไปแทรกองค์ประกอบนะองค์ประกอบต่างๆเราก็ไปทำการเลือกที่องค์ประกอบนะครับแล้วก็เลื่อนหาว่าองค์ประกอบที่เราเลือกใช้เป็นแบบไหนอาจจะเป็นกรอบภาพก็ได้หรือเราสามารถที่จะพิมพ์หาได้นะครับเช่นครูต้องการองค์ประกอบที่เป็นแมว นะครูก็พิมพ์แมวไปเลยครับอยากได้น้องแมวมาเป็นองค์ประกอบในการโปสเตอร์โฆษณาโปสเตอร์ชิ้นนี้ นะครูก็ทำการเลือก ตุ๊กตาแมวน่ารักน่ารักตลกตลกกวนๆพวกนี้ใส่เข้าไปได้ นี่ใส่น้องแมวเข้าไปนะเอาอีกตัวหนึ่ง อืมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแมวกวนๆ อันที่เราเห็นว่ามันเขียนว่าเป็นมงกุฎแล้วก็โปรเนี่ยมันจะต้องเสียเงินในการซื้อนะครับเอออาจจะต้องเสียเงินในการซื้อสักเล็กน้อยนะเพราะฉะนั้นก็เลือกใช้อันที่มันเป็นไม่โปรครับฟรีไปก่อน อ่ะครูเอาตัวนี้ละกันนะครับง่ายๆอ่าไม่ซับซ้อน โอ้ยตัวนี้อาจจะมีบ้างนะครับเผลอกดปุ่มแทรกเข้ามานะเราก็ทำการติ๊กแล้วก็ลบทิ้งได้ นะครับเพียงเท่านี้ปากกาของเราก็จะถูกโฆษณาเอาไว้บนโปสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากจะปรับขนาดปรับตำแหน่งอะไรยังไงก็ตามใจเราได้เลยนะ อืมตรงนี้ก็ต้องปรับตามความเหมาะสมนะครับทำไมครูร่มไทรถึงมาสอนให้ทำในโทรศัพท์แล้วมันจิ้มยากนะครูเพราะว่าเราเรียนแบบออนไลน์นะยังไม่มีการเรียนแบบ onsite เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมไปก่อนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนในการสร้างโปสเตอร์ด้วยโทรศัพท์แล้วนะภายใต้อุปกรณ์ที่มีจากนั้นเซฟอย่างไรกดปุ่มลูกศรดาวน์โหลดข้างบนครับปึ๊บ อ่า ทำการบันทึกไฟล์นะครับกดที่ปุ่มบันทึกตรงนี้ มันก็จะทำการ render อ่า render ไฟล์สักเล็กน้อยนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ คุณภาพของงานนะครับบางคนอาจจะมีการแทรกไฟล์ดุกดิกหรือไฟล์วิดีโอเข้าไปในเครื่องก็อาจจะใช้เวลาโหลดสักเล็กน้อยนะถ้ามันถามว่าต้องการให้แชร์ไปตรงไหนเนี่ยก็ไม่ต้องเลือกนะครับไม่ต้องเลือก นะเพราะว่ามันได้ทำการเซฟงานเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หรือถ้าให้ชัวร์นะครับถ้าให้ชัวร์นะกดที่ปุ่มลูกศร นะครับปุ่มลูกศรชี้ขึ้นบนตรงนี้ แล้วเลือกบันทึกเป็นรูปภาพดีกว่า นะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยส่งเป็นวิดีโอหรือส่งเป็นไฟล์กิฟเนี่ยมันอาจจะ ปริมาณไฟล์ขนาดใหญ่อาจจะมีปัญหากับโทรศัพท์บางคนที่ค่อนข้างช้านะทำให้ ค้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าบันทึกเป็นรูปภาพดีกว่านะครับหัวข้อที่สามเนี่ยติ๊กไปเลย นะเราก็ จะได้เป็นรูปภาพธรรมดาธรรมดาเลยแหละนะง่ายๆในการส่งใน Classroom ได้โดยใช้เวลาที่รวดเร็วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันจะให้แชร์ในไหนก็แล้วแต่เราเลยนะมันก็จะถามว่าแก้ไขต่อหรือไปที่หน้าแรกตรงนี้ก็ ไม่ต้องสนใจครับกดปุ่ม Home นะปิดจากโปรแกรมได้เลยเพื่อเข้าไปส่งงานใน Google Classroom นะครับตามปกติ ไปที่ Classroom ของเรานะ แล้วก็กดปุ่มเดิมครับเพิ่มงาน แล้วก็เลือกอัปโหลด เพื่อทำการอัพไฟล์โปสเตอร์ชิ้นนี้ส่งไปใน Classroom นะตามที่ครูได้ตั้งกระทู้ไว้นั่นเอง นะครับก็จะเห็นว่า งานชิ้นนี้ก็จะสั้นๆไม่ซับซ้อนนะครับนะไม่ยากมากเท่าไหร่ กดส่งแล้วก็ยืนยันเป็นอันเสร็จสิ้นครับนักเรียนทุกคน